วันนี้ผมมีวิธีที่ทำให้ Dashboard ใน GT7 มาขึ้นในมือถือมาฝากกันครับ เผื่อว่าใครที่ชอบแบบว่าเอา feel แบบมีแผงจอ status มาอยู่ใกล้ๆกับตัวพวงมาลัยของตัวเองเนี่ย วันนี้มาบอกวิธีกันครับ วิธีนี้เราจะใช้ร่วมกับโปรแกรมที่ชื่อว่า simhub นะครับ โปรแกรมเดียวกันกับที่ผมเคยทำคลิปชุดสั่นเขย่าตูดเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ ส่วนอันนี้เรามากดดาวน์โหลดกันต่อเลยครับพอเราได้ไฟล์มาแล้วกดติดตั้งให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วกด Run simhub ขึ้นมาเลยครับ เปิดขึ้นมาก็จะเห็นเกมมากมายเลยนะครับ เกมเหล่านี้เนี่ยคือเกมที่ simhub Support นะครับ แต่ในเคสนี้เราก็เลื่อนหา GT7 นะครับ พอเราเจอแล้วเนี่ยเรากดไปที่ภาพหนึ่งทีฮะ โปรแกรมก็จะทำการเตรียมพร้อมที่จะรับข้อมูลจากตัวเกมนะครับ ให้เรากดไปที่ config ตรงนี้ก่อน เพื่อเช็คเลข UDP port นะครับที่เราจะต้องเชื่อมกันกับ PlayStation โดยเลขตรงนี้เนี่ยโปรแกรมเขาจะแนะนำให้เราใส่เลข UDP port เป็น 33739 หรือ 33740 นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคถอยออกมา จากนั้นตรงไปที่ Dash Studio กันครับ เราจะทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยส่งข้อมูล Dashboard ไปที่มือถือผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของตัวมือถือครับ กดไปที่ตรงนี้ฮะ Open in Phone or Tablet หยิบมือถือมาสแกนเพื่อจะเข้าลิงก์โดยไม่ต้องพิมพ์เองนะฮะ มันก็จะเด้งเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของตัวเครื่องครับ เขาก็จะขึ้นคำแนะนำว่าให้แชร์ตัวหน้าเพจเนี้ยไปเป็นปุ่มลัดที่หน้า home screen ครับ ก็กดแชร์ตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจนเจอคำว่าเพิ่มไปยังหน้า home กดไปหนึ่งที แล้วก็บันทึกเพิ่มตรงนี้ครับ มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ครับผมสาเหตุก็เพราะว่าถ้าเราไปใช้ตัวเบราว์เซอร์โดยตรงเนี่ย เวลาเรากด dashboard ขึ้นมา มันจะขึ้นแถบด้านบนตรงนี้ครับ เวลาที่เราเอียงหน้าจอนอน มันก็จะบังขึ้นมาแบบนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ถ้าเข้าผ่านตัวเบราว์เซอร์ตรงนี้เนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นมา ก็ไม่รู้เหมือนกันครับทำไมมันกลายเป็น full screen เต็มจอได้ พอเราเอียงเครื่องเป็นแนวนอนปุ๊บ มันก็กลายเป็น full screen เฉยเลย อ้าวงง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทีนี้เราก็พร้อมแล้วครับ เราไปลองทดสอบกันเลยฮะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้ครับ พอรถเริ่มสตาร์ทปุ๊บ ตัวเลขก็ขยับกันเลยทันที ที่เราจะเห็นก็จะมีเรื่องของความเร็ว มีเรื่องของรอบเครื่องเกียร์นะครับผม ซึ่งไอ้หน้าตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยครับ เปลี่ยนผ่านมือถือได้เลย แต่เราต้องหยุดเกมก่อนนิดนึง โดยในแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีกี่ layout เราก็ต้องลองเอานิ้วเนี่ยเลื่อนซ้ายขวาดูนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันมีกี่ layout กี่แบบ ส่วนคนที่สงสัยเรื่องของความ delay ของตัวเลขที่ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห บอกได้เลยครับว่ามันแทบจะไม่ delay เลยครับ ลองเหยียบเร่งเครื่องให้ดูครับ ดูสิครับว่ากราฟที่วิ่งขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เท่ากันเลยครับ พอเรารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนนะครับ ให้ swipe นิ้วลงมานะครับ แล้วกดคำว่า back ไปหนึ่งที มันก็จะย้อนกลับมาในหน้าที่ให้เราเลือกหน้า dashboard นะครับ เลือกอันที่เราคิดว่าถูกใจ แล้วก็ลองกด swipe ขึ้นเพื่อซ่อนนะฮะ แล้วลองขับดูว่ามันถูกใจหรือเปล่า ซึ่งในแต่ละแบบเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีกี่ layout เพื่อนๆต้องไปลองปัดซ้ายปัดขวาดู แล้วถ้าอันไหนมันปัดแล้วมันไม่ไปก็แสดงว่ามันมีอยู่อันเดียวนะครับ Dashboard บางอันเนี่ยถ้าเราวิ่งจนครบรอบเนี่ยข้อมูลมันก็จะเข้าไปที่โปรแกรมมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับมันจะมีบางอันครับที่สามารถโชว์ track เลยครับว่าตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่จุดไหนในสนามได้เลยครับขึ้นมาในมือถือเลยฮะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ minimap ที่อยู่ตรงกลางด้านล่างจอที่เห็นอยู่นั่นเลยครับมันจะขึ้นอยู่ในมือถือเลยทีเดียว ในแต่ละอันเนี่ยมันให้รายละเอียดที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับบางอันก็ให้เยอะบางอันก็ให้น้อยบางอันก็มี best lap รอบล่าสุดวิ่งได้เท่าไหร่รอบแต่ละรอบวิ่งได้เท่าไหร่โอ้โหใครวิ่งนำข้างหน้ามีหลายแบบให้เลือกเลยฮะยังไงก็ลองเอาไปปรับเล่นกันดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับลองทำตามกันดูแล้วทำไม่ได้หรือว่าติดปัญหาอะไรยังไงลองพิมพ์คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่ว่าถ้ามีอะไรที่ช่วยตอบได้ก็จะช่วยตอบกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวมาแชร์แบบนี้กันอีกนะครับสวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอกแค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วขอบคุณนะ